สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการครัวนี้มีเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านครัวข้าวหวานค่ะ ดูเผินๆร้านนี้อาจเหมือนร้านอาหารธรรมดาทั่วไป แต่ร้านนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งโซนที่หลากหลาย อาหารนานาชนิด และที่สังเกตได้ชัดตั้งแต่ก้าวเข้ามาในร้าน นั่นก็คือความสะอาดนั่นเองค่ะ ส่วนร้านนี้มีความเป็นมายังไง เราไปฟังจากปากเจ้าของร้าน คุณวลัยรัตน์ชินชนะโชคชัยกันเลยค่ะ
เลยเริ่มตั้งขึ้นมาร้านที่เปิดเมื่อเดือนธันวา สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ก็ประมาณ สอง ปีกว่าๆเอง จากพื้นฐานซึ่งซึ่งไม่มีไม่มีพื้นฐานทางด้านร้านอาหารมาก่อนเลยนะคะ แต่เรามีตึกคือในบริเวณที่แห่งนี้ประมาณ หก ไร่กว่ากับ เจ็ด ไร่นะคะ พี่ก็สร้างตึกขึ้นมานะคะ แล้วตึกนี้เราก็บอกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี จะทำอะไร คือจริงๆแล้วครอบครัวเป็นครอบครัวที่ชอบทานอาหารร่วมกันนะคะ ชอบหาร้านอาหารดีๆ ร้านอาหารที่สะอาดนะคะ ไปทานกันประจำ ก็เลยเอ๊ะ เราจะทำยังไงดี เราอยากได้ร้านอาหารดีๆสักร้านหนึ่งนะคะ ที่มีบรรยากาศหลายๆรูปแบบนะคะ แล้วก็คนมาทานนี่เป็น Family เป็นครอบครัว พอมาทานร่วมกันแล้วเราก็จะรู้สึกว่า เออ น่าอบอุ่นเนาะ ลูกค้าก็ตอบรับดี ลักษณะลูกค้าที่เข้ามาร้านเราอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็น เป็นลักษณะครอบครัว มีคุณตาคุณยาย คุณย่า มีหลานตัวเล็กๆนะคะ เนาะเราอาหารของเราจะหนักไปทางด้านอาหารสไตล์อาหารไทย นะคะ จะมีฟิวชั่นบางอย่างเป็นอาหารยุโรปบ้าง แต่ก็ไม่มาก เพราะว่าโซนทำเลแถวนี้นะคะ คนส่วนใหญ่จะเป็นหนักอาหารไทยมากกว่า อาหารเด็ดๆของร้านนี้มีหลายอย่าง เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นอาหารที่ ถูกปาก ลูกค้า จะว่าเผ็ดจัดก็ไม่ใช่ แต่เป็นอาหารรสจัด ฝรั่งก็ทานได้ คนไทยก็ทานได้ ถามว่าอาหารเรามีอะไรอร่อย หลายอย่างค่ะ ที่เด่นๆของเราที่คนมาและขาดไม่ได้นะคะก็คือแกงส้ม แกงส้มชะอมไข่กุ้งสดหรือจะเป็นแกงส้มผักรวม ปลาทับทิมทอดสมุนไพร คือมันเป็นปลาทับทิมตัวใหญ่นะคะทอดกรอบกรอบนะคะแล้วก็เขาเขาจะ แล่เอาแต่เนื้อนะคะทอดกรอบๆแล้วก็สมุนไพรทุกชิ้นนะคะก็จะหั่นซอยละเอียดแล้วทอดกรอบๆตะคงตะไคร้นี่ทานได้หมดเลยค่ะมะกรูดอะไรต่อมีอะไรที่ที่โรยมาทานได้หมด แก้มด้วยน้ำจิ้มทะเล นะคะแล้วก็มี ซี่โครงหมูอบ ซี่โครงหมูอบของเรานี่นุ่มหอม นะคะแล้วก็มีพวกออของหวาน ส้มตำนี่ไม่ต้องพูดอร่อยเรามีตำโคราชตำโคราชก็คือตำไทยตำปูแล้วก็ใส่ปลาร้าปลาร้าไม่ต้องห่วงนะคะไม่มีท้องเสียเพราะเราฆ่าเชื้อแล้ว นะคะแล้วก็มีพวกขนมหวานซึ่งทำเองหมดอะไรของร้านนี้ทำเองหมดนะคะขนมหวานคือตะโก้ตะโก้ใบเตยนะคะแล้วก็วุ้น วุ้นก็มีทั้งวุ้นกาแฟ วุ้นชานมวุ้นน้ำแดงวุ้นมะพร้าวมีไอศครีม homemade ทำเองไอศครีมที่นี่ทำเองนะคะแล้วก็มีพวกเอ่อเอ่อจะเป็นน้ำสมุนไพรต่างๆที่เราก็ต้มเองหมด และ product อีกอันนึงที่เราที่ว่าคนมาแล้วนะคะติดใจแล้วก็ซื้อกลับไปก็คือเขาเรียก crispy corn มันจะเป็นคอนเฟกที่เป็นแบบว่าไปปรุงรสอะค่ะแล้วอบกรอบอร่อยถ้าเล่นๆเพลินๆเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดอะค่ะนะคะแล้วก็ยังมีพวกเครป เครปไอศครีมนะคะแล้วก็มีไอศครีมคอนเฟลก นะคะแล้วก็มีเออเขาเรียก affogato ก็คือไอศครีมแล้วก็ราดด้วยกาแฟสด แล้วส่วนเราที่นี่เราก็จะมีกาแฟด้วยกาแฟนี่มาจากโรงงานของเราเอง โรงงานกาแฟเลยนะคะซึ่งเรามาถึงก็ สำหรับที่นี่คั่วพิเศษ นะคะแล้วลูกค้ามาสั่งนะคะก็จะบดสดๆแล้วก็ชงให้ทานสดๆเลยนะคะถ้าน้อง แล้วก็ร้านนอกจากนี้นะคะที่ครัวข้าวหวานนะเห็นเห็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้างบนก็มีห้องคาราโอเกะ ก็จะมีห้องใหญ่จุได้ถึงหกสิบคนห้องเล็กก็จุได้ถึงยี่สิบคน หรือบางท่านอยากจะมาประชุมสัมมนา นะคะหรือบางทีมาประชุมกลุ่มย่อยติวข้อสอบติวติวอะไรกันก็ตามนะเราก็จะมีห้องหนึ่งมีทั้งกระดานเราเราเรา provide ให้เลยค่ะทั้งกระดานทั้งอะไรต่อมีอะไร มีในลักษณะนี้ที่นี่จะที่นี่จะยอมรับนะคะว่าจะยอมปิดวันหนึ่งวันจันทร์เราจะหยุดวันจันทร์นะคะน้องเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการหยุดการหยุดหนึ่งวันนี้ได้ประโยชน์มากเลยค่ะทำความสะอาด ใหญ่ล้างแอร์เช็ดกระจกขัดล้างตรงไหนเลอะอะไรเช็ดหมดเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ลูกค้าที่เข้ามาแล้วเห็นตรงนี้ก็ฝุ่นตรงนั้นก็ฝุ่นแอร์ก็ไม่ได้ล้างเพราะเราเองก็ทานที่นี่สูดสูดดมอากาศที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่า ปัญหาปัญหาร้านอาหารส่วนใหญ่คือเรื่องความสะอาด ถ้าร้านไหนสะอาดนะคะจะได้ใจลูกค้าไปกว่าครึ่งละแล้วลูกค้าที่ไหนที่ไหนพอมาทานเขาจะปากต่อปากสิ่งที่เราจะขอบอกท่านเลยนะคะว่าที่จอดรถที่นี่สบายมากค่ะ จอดได้ถึง หกเจ็ดสิบ คันถึงแม้จะอยู่ใจกลางเมืองก็ตาม นะคะแล้วข้างหลังของเราอะถ้าน้องมองไปนะคะ จะเรียกว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพก็ได้ปอดของถนนรามคำแหงก็ได้คือหลังจากทานข้าวถ้าสมมติช่วงอากาศเย็นๆที่ไม่ร้อนนะคะหนูทานข้าวเสร็จหรือใครก็ตามที่ทานข้าวเสร็จนะคะเดินเล่นข้างหลังได้เลยเป็นสวนประมาณหกไร่ แล้วมีบ่อน้ำมีเรือคายักให้พายเล่นถ้าอยากพายนะคะแล้วเราสมุนไพรหลายอย่างที่เราใช้ในร้านเราก็ปลูกที่ข้างหลัง นะคะแล้วเราก็ใช้ ปุ๋ยชีวภาพซึ่งสูตรของเราเองก็คือเอาพืชผักต่างๆที่เรามีมาหมัก เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีวันนี้นะคะก็ เห็นว่าอยากจะได้เมนูง่ายๆนะคะแล้วก็รสชาติดีก็คือให้ให้ในครัวนะคะให้เดี๋ยวก็จะให้โชว์ปลากระพงเนื้อปลากระพงคั่วพริกเกลือ อร่อยทำง่ายค่ะ จริงๆถ้าคุณแม่บ้านดูนะคะก็สามารถไปดัดแปลงเองได้เลยนะคะแล้วก็ราดหน้าส้มตำคือจะมีความอร่อยของราดหน้าและความแซ่บของส้มตำปนกันซึ่งอร่อยเลยทีเดียวนะคะค่ะ เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไปชมเลยนะคะวิธีการทำค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะ ใส่ใจในทุกรายละเอียดเพื่อลูกค้าขนาดนี้ แล้วเรื่องอาหารจะพิถีพิถันขนาดไหน ต้องติดตามชมกันในช่วงหน้า สักครู่ค่ะ